สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ Kru Ae จะมาสอนวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1เรื่องรู้เรื่องเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักคอมพิวเตอร์กันก่อนนะคะ คอมพิวเตอร์หมายถึงอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถเก็บและจำข้อมูลรวมถึงชุดคำสั่งในการทำงานได้ ทำให้สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติด้วยอัตราความเร็วที่สูงมาก ใช้เพื่อประโยชน์ในการคำนวณหรือทำงานต่างๆได้ค่ะ รู้เรื่องเครื่องคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อช่วยในการทำงาน เกี่ยวกับข้อมูลที่มีความสลับซับซ้อนหรือมีจำนวนมาก ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องแม่นยำและรวดเร็ว คอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์หลายชิ้น โดยอุปกรณ์แต่ละชิ้นทำหน้าที่แตกต่างกัน คอมพิวเตอร์ที่ใช้งานทั่วไปประกอบด้วยอุปกรณ์หลัก 4 ชิ้น ได้แก่ จอภาพ แป้นพิมพ์ เมาส์ และเคสค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 1 จอภาพ เรียกอีกอย่างว่าจอมอนิเตอร์หรือจอคอมพิวเตอร์ มีลักษณะเหมือนโทรทัศน์ ทำหน้าที่แสดงข้อมูลต่างๆ ให้ผู้ใช้รับรู้ในขณะที่คอมพิวเตอร์ทำงาน 2. เคส มีลักษณะเป็นกล่องเหล็กสี่เหลี่ยม บางครั้งเรียกว่าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ CPU โดยการคิดและคำนวณต่างๆของคอมพิวเตอร์จะเกิดขึ้นภายในเคสนี้ค่ะ 3. แป้นพิมพ์ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคีย์บอร์ด หรือแผงแป้นอักขระ ทำหน้าที่รับคำสั่งและข้อมูลด้วยการพิมพ์ แล้วส่งไปยังเคสเพื่อคิดและคำนวณข้อมูลนั้น 4. เมาส์ เป็นอุปกรณ์ที่ผู้ใช้ต้องสัมผัสโดยตรง เช่นเดียวกับแป้นพิมพ์ ทำหน้าที่รับคำสั่งและข้อมูลจากผู้ใช้ส่งไปยังเคส เมาส์เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการชี้ตำแหน่งบนจอภาพ มีขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ เวลาใช้งานผู้ใช้จะต้องกุมเมาส์เลื่อนไปมา แล้วคลิก ดับเบิลคลิก หรือคลิกขวาที่ปุ่มบนเมาส์ อุปกรณ์เสริมคอมพิวเตอร์ 1. เครื่องพิมพ์ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปรินเตอร์ หมายถึงอุปกรณ์เครื่องพิมพ์ที่รับสัญญาณตรงจากเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อพิมพ์งานออกมาเป็นข้อความ ภาพ ลงบนกระดาษ หรือวัตถุอื่นๆ ในประเภทเดียวกัน ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ 1. ด้านความบันเทิง เช่น การฟังเพลง การเล่นเกม ดูภาพยนตร์ และพูดคุยกับเพื่อนๆ 2. ด้านการเรียน เช่น ใช้ค้นหาข้อมูล ใช้เรียนรู้บทเรียน ใช้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ใช้เป็นสื่อการสอนสำหรับครู 3. ด้านการทำงาน เช่น ใช้วาดภาพ ใช้พิมพ์ตัวอักษร ใช้คิดเลข ใช้เก็บข้อมูลค่ะ การใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ถูกวิธีทำดังนี้ การเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ 1. เสียบปลั๊กไฟ ขั้นตอนนี้เด็กๆไม่ควรทำเองนะคะ ควรให้ผู้ปกครองเป็นคนทำให้ 2. เปิดจอภาพ 3. กดปุ่ม power บนตัวเครื่อง รอให้เครื่องทำงาน 4. เมื่อเครื่องทำงานเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นหน้าจอดังรูปภาพ การใช้เมาส์อย่างถูกวิธี เมาส์มีลักษณะเป็นลูกศรสีขาวอยู่บนจอภาพให้เคลื่อนที่สัมพันธ์กับการเคลื่อนขยับเมาส์ด้วยมือ การจับเมาส์ควรทำดังนี้ ใช้มือข้างที่ถนัดจับเมาส์โดยใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางอยู่บนปุ่ม ใช้อุ้งมือให้บังคับเคลื่อนที่ไปมา